สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวอย่างร้อนนะครับวันที่30เดือนตุลาคมปี 2022 นะครับ เมื่อวานนี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับในพื้นที่ทางเหนือเขตมันดาเลียกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นนะครับเมื่อวานนี้บุกเข้าโจมตีสถานีตำรวจที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองเมียงนะครับทั้งตำรวจทั้งทหารมินองไลประจำการอยู่ในฐานเกือบ 40 กว่านายนะครับร่วมกับทหารชั้นผู้ใหญ่นะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนบุกเข้าโจมตีในช่วงเวลา 4 โมงกว่าๆของเมื่อวานนี้นะครับทำให้ตำรวจหรือทหารมินองไลเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 11 นายนะครับที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนใช้ปืนเล็กปืนน้อยยิงเข้าถล่มใส่ทหารมินองไลที่กำลังเฝ้าเวรยามอยู่หน้าสถานีนะครับแล้วมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ 40 นาทีทำให้ตำรวจหญิงเสียชีวิตไป 1 นายนะครับแล้วมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่อีก 1 นายนะครับรวมๆก็ 11 นายด้วยกันครับที่เสียชีวิตไปบาดเจ็บอีกหลายนายนะครับแล้วยอมจำนวนเกือบ 7 นายด้วยกันส่วนที่เหลือหลบหนีออกไปจากสถานีนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่มPDFท้องถิ่นบุกเข้าไปในสถานีนะครับแล้วยึดอาวุธปืนใหญ่ปืนเล็กนะครับมีลูกกระสุนจำนวนมากนะครับกองกำลังทหารมินองไลเอาเข้ามาเก็บไว้ในสถานีแห่งนี้นะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าตำรวจหรือทหารมินองไลชอบไปตรวจค้นพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้งนะครับก็เลยเข้ามาโจมตีในพื้นที่นะครับแต่กลุ่มน้องๆเยาวชนไม่ได้เอาไฟจุดเผาสถานีนะครับต้องถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่ซะก่อนนะครับเนื่องจากทหารมินองไลอาจจะเสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนทั้ง 70 นายต้องถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่นะครับแล้วยึดอาวุธปืนหรือลูกกระสุนทหารมินองไลไว้ได้จำนวนมากนะครับแล้วยึดอาวุธปืนหรือลูกกระสุนทหารมินองไลไว้ได้จำนวนมากนะครับที่เอาเข้ามาไว้อยู่ในสถานีแห่งนี้นะ ส่วนที่ยอมจำนวนกลุ่มน้องๆเยาวชนยังจับกุมไว้อยู่นะครับยังไม่ปล่อยตัวประมาณ 7 นายด้วยกัน ทหารมินองไลกลุ่มนี้ชอบไปถามพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้งนะครับว่าให้บอกสถานที่กลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่มPDF นะครับพี่น้องชาวบ้านก็บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นนะครับแต่ทหารมินองไลไม่เชื่อฟังชอบจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งนะครับเวลาพบเจอพี่น้องชาวบ้านไปสวนไปนามาเมื่อค่ำเมื่อคืนนะครับว่าเอาอาหารการกินไปให้กับกลุ่มปกป้องประชาชนตรวจสอบอย่างหนักนะครับสอบถามนู่นถามนี่อยู่ตลอดเวลาทำให้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆไปมากันอย่างลำบากนะครับเนื่องจากทหารมินองไลหรือตำรวจมินองไลสอบสงสัยพี่น้องชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งนะครับว่าชอบสนับสนุนกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่มPDFนะครับจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งนะครับแล้วชอบไปตรวจค้นทรัพย์สินพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนก็เลยเข้ามาโจมตีสถานีแห่งนี้ที่ตั้งอยู่กลางใจเมืองเมียงคำนะครับที่อยู่ในพื้นที่ทางเหนือเขตมันตะเลียนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐกะฉินนะครับเมื่อวานนี้กองกำลังทหารมินองไลก็ยังใช้เครื่องบินขับไล่เข้าโจมตีในพื้นที่ตำบลโมโมนะครับกองกำลังทหารมินองไลใช้เครื่องบินขับไล่เข้าโจมตีในช่วงเวลา 10 โมงกว่าๆของเมื่อวานนี้นะครับแล้วใช้ภาคพื้นดินเข้าโจมตีฐานทหารกะฉินที่อยู่ในพื้นที่นะครับแล้วมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับกองกำลังทหารมินองไลใช้ทั้งปืนใหญ่หรือเครื่องบินขับไล่เข้าโจมตีอย่างหนักนะครับที่อยู่ในพื้นที่ตำบลโมโมนะครับนี่ก็อยู่ตามเนินดอยนะครับกองกำลังทหารมินองไลรู้ว่าเป็นฐานใหญ่ฐานกระชินที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็เลยใช้เครื่องบินขับไล่เข้าโจมตีอย่างหนักนะครับทำให้ฐานกระชินได้รับบาดเจ็บกันไปหลายนายนะครับเนื่องจากทหารมินองไลใช้ทั้งปืนใหญ่หรือภาคพื้นดินเข้าไปในพื้นที่นะครับ แล้วยึดฐานกระชินได้อีกหนึ่งฐานนะครับที่อยู่ในพื้นที่ตำบลโมโมนะครับเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาทหารมินองไลสูญเสียอย่างหนักนะครับเนื่องจากทหารกระชินร่วมกับกลุ่ม PDF บุกเข้าโจมตีหลายพื้นที่นะครับแล้วยึดฐานยึดอาวุธปืนทหารมินองไลไว้ได้จำนวนมากนะครับแต่เมื่อวานนี้กองกำลังทหารมินองไลรู้ว่าฐานนี้เป็นฐานใหญ่นะครับก็เลยใช้เครื่องบินขับไล่เข้าโจมตีแล้วภาคพื้นดินยิงปืนใหญ่ใส่ฐานกระชินที่อยู่ในพื้นที่นะครับทำให้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียฐานให้กับทหารมินองไลที่อยู่ในพื้นที่รัฐกะฉินนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่กองสกายนะครับเมื่อวานนี้กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นใช้โดรนเข้าโจมตีสถานีตำรวจหรือฐานทหารมินองไลที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของเมืองมงยานะครับมีอยู่2ฐานด้วยกันร่วมกับสถานีอีกหนึ่งแห่งนะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกับเมืองมงยานะครับกลุ่มปกป้องประชาชนใช้โดรนโยนระเบิดลงใส่สถานีตำรวจนะครับทำให้ตำรวจหรือทหารมินองไลเสียชีวิตไป3นายนะครับที่กำลังนั่งเฝ้าเวรยามอยู่หน้าสถานีนะครับ เนื่องจากทหารมินองไลเสริมกำลังเข้ามากันจำนวนมากนะครับที่อยู่ในพื้นที่เขตเมืองมงยานะครับกองกำลังทหารมินองไลแอบมาตั้งฐานอยู่อีก2ฐานด้วยกันครับกลุ่มน้องๆเยาวชนใช้โดรนโยนระเบิดลงใส่เช่นกันนะครับทำให้ตำรวจทหารมินองไลได้รับบาดเจ็บกันไปหลายนายนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าเสียชีวิตไปกี่นายเนื่องจากกลุ่มน้องๆเยาวชนใช้โดรนโยนระเบิดแล้วถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่นะครับเนื่องจากไม่กล้าไปสู้กับทหารมินองไลซึ่งหน้านะครับทหารมินองไลมีกันจำนวนมากนะครับแต่กลุ่มน้องๆเยาวชน มีกันแค่เกือบ30นายนะครับที่ใช้โดรนเข้าโจมตีทหารมินองไลที่อยู่ในพื้นที่เขตมงยานะครับเมื่อวานนี้3แห่งด้วยกันนะครับที่กลุ่มน้องๆเยาวชนใช้โดรนโยนระเบิดลงใส่พวกมินองไล ที่มาตั้งอยู่ในพื้นที่นะครับแต่กลุ่มน้องๆเยาวชนไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับเนื่องจากใช้โดรนเข้าโจมตีแล้วถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่นะครับ เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับเมื่อวานนี้ทหารแนวร่วม KNLA บุกเข้าโจมตีสถานีตำรวจที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองจาอินเช็กนะครับสถานีแห่งนี้ชอบไปตั้งด่านตรวจค้นพี่น้องชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่ทหาร KNLA บุกเข้าโจมตีในช่วงเวลา 3 ทุ่มกว่าๆของเมื่อวานนี้นะครับแล้วมีการปะทะกันเกิดขึ้นประมาณ 30 นาทีนะครับทำให้ตำรวจหรือทหารมินออนไลน์เสียชีวิตไปหลายนายนะครับแต่ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าเสียชีวิตไปกี่นายเนื่องจากมีการปะทะกันเกิดขึ้นประมาณ 3 ทุ่มของเมื่อวานนี้นะครับทำให้ตำรวจทหารมินออนไลน์หลบหนีออกไปจากสถานีนะครับแล้วทหาร KNLA เข้าเคลียร์ในพื้นที่ในช่วงเช้านะครับกองกำลังทหารมินออนไลน์ทิ้งอาวุธปืนลูกระเบิด RPG จำนวนมากนะครับแต่ทหาร KNLA ยึดมาไว้ได้จำนวนมากนะครับเนื่องจากทหารมินออนไลน์หลบหนีออกไปจากสถานีแห่งนี้นะครับในพื้นที่เมืองจาอินเซกนะครับกองกำลังทหารมินออนไลน์ตั้งด่านไปตรวจค้นพี่น้องชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งนะครับทหาร KNLA เคยโจมตีมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับที่ไปตั้งด่านตรวจค้นทำให้กองกำลังทหารมินออนไลน์เสียชีวิตไป3นายนะครับที่ไปตั้งด่านตรวจค้นพี่น้องประชาชนแต่ทหารมินออนไลน์ก็เข้ามาประจำการอยู่ในพื้นที่นะครับทหาร KNLA ก็เลยบุกเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับทำให้ตำรวจหรือทหารมินออนไลน์เสียชีวิตไปหลายนายนะครับยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับไม่ส่งค่ะ